สวัสดีทุกท่านนะคะ อุศมาสุนทรนฤรังษีนะคะ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภาควิชาพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ วันนี้ได้โอกาสนะคะ มาเป็นตัวแทนเพื่อที่จะพูดถึงในเรื่องของการใช้ประสาทสัมผัสและการเข้าใจผู้บริโภค เพื่อใช้สำหรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ แน่นอนพอพูดถึงประสาทสัมผัสค่ะ ก็ขออนุญาตเกริ่นถึงประสาทสัมผัสทั้ง 5 นิดนึง ทุกคนทราบอยู่แล้วประสาทสัมผัสทั้ง 5 ก็คือการมองเห็นใช่ไหมคะ การมองเห็นส่วนใหญ่ประโยชน์สำคัญก็คือการสร้าง first impression การทำให้ติดตาติดใจทำให้สะดุดตานะคะ อันถัดมาการได้ยินเสียงสำหรับเสียงเนี่ยมีความพิเศษ เพราะจริงๆแล้วถ้าเรานึกดูนะคะ นอกจากการมองเห็นแล้วเนี่ยในส่วนของเสียงเนี่ยค่ะจะเป็นลำดับที่ 2 ของเซนส์ที่เรารับข้อมูลในแต่ละวันมากที่สุดนะคะ ถัดมาเป็น sense ที่ตัวอาจารย์ชอบมากที่สุดก็คือในเรื่องของกลิ่นค่ะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันเป็นตัวที่ สอดคล้องกับอารมณ์ แล้วก็ลึกลงไปกับอารมณ์มาก ๆ เลยนะคะ ทุกคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ว่าพอได้กลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันเหมือนดึงเราจากที่ที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเลยนะคะสำหรับ taste เมื่อกี้อาจารย์กิติพงศ์บอกว่า taste มีทั้งหมด 5 อย่างใช่ไหมคะหวานเปรี้ยวเค็มขมอูมามิ การที่เราจะทำให้เขา taste อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมัน intimate มาก ๆ เพราะว่าเขาจะต้องเอาเข้าปาก ถูกต้องไหมคะ ส่วนอันสุดท้ายจริง ๆ แล้วเป็น sense ที่ เป็นพระรองนิดหน่อย เพราะว่าคนเนี่ยจะไม่ค่อยให้ความสำคัญ แต่หลังจากโควิดเนี่ยคนเห็นความสำคัญมากขึ้น นั่นก็คือ sense of touch เพราะว่า sense of touch อะค่ะ เมื่อเรามีการจับสัมผัสมันจะสร้างความเชื่อใจให้เกิดขึ้น ทีนี้งานทางด้านประสาทสัมผัสเนี่ยเราจะพยายามทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ แต่ลองคิดดูนะคะ สิ่งเหล่านี้เกิดในตัวคน คนแต่ละคนมี variation เพราะฉะนั้นในกระบวนการในการทำงานด้านประสาทสัมผัสเนี่ย มันจะต้องมีการวางแผน การทำงานอย่างเป็นระบบ การ วางแผนการทดลอง การเก็บข้อมูลแบบที่เป็น clean data แล้วก็วิเคราะห์ผลตามวัตถุประสงค์ เพราะฉะนั้นอยากแนะนำให้รู้จักอีกหนึ่งคำก็คือคำว่า sensory analysis นะคะ sensory analysis เนี่ยเป็นการวิเคราะห์ทางประสาทสัมผัสค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งนะคะ ลักษณะก็คือกระบวนการเนี่ยก็จะมีการกระตุ้นให้เกิดการรับรู้นะคะ มีการวัดค่าไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของความเข้ม ความชอบ อารมณ์นะคะ มีการวิเคราะห์ผล แล้วก็แปลผลที่ได้จากการวัดค่าทางประสาทสัมผัสทั้ง 5 ให้เกิดขึ้นค่ะ ในงานพัฒนาผลิตภัณฑ์การออกแบบทางด้านประสาทสัมผัสเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะจริงๆแล้วการที่คนเราจะชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรสักอย่าง มันมาจากการรับรู้ทางประสาทสัมผัสทั้งหมด นะคะ จากภาพที่โชว์ให้ดูอยู่ตอนนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของกาแฟแล้วเนาะคนเราจะดื่มกาแฟ 3 คนนี้ ต้องการประโยชน์หรือ benefit utilities อะไรก็ตามจากกาแฟเนี่ยในลักษณะที่แตกต่างกัน คนแรกเนี่ยอาจารย์ต้อม ดื่มกาแฟดำกาแฟต้องดี ไม่มีไซรัปไม่มีอย่างอื่นมาปนนะคะ คนที่สองค่ะ คนนี้ดูวุ่น เพราะฉะนั้น benefit ที่เขาต้องการจากกาแฟอาจจะไม่ใช่กลิ่นรสเขาอาจจะไม่มีเวลานั่ง ชงกาแฟเอง วันนี้จะดื่มกาแฟอะไรนะคะ เหมือนอาจารย์ต้อม <laughs> เราจะ reference เยอะนิดนึงนะคะ คนนี้เขาต้องการอะไรคะ เขาต้องการความสะดวก เขาต้องการ energy เขาต้องการ the kick of the day นะคะสำหรับคนสุดท้ายค่ะ กาแฟอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเขาเลย แต่ว่าเป็นองค์ประกอบในการทำถ่ายรูปหรือ Instagrammable เพราะฉะนั้นในผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย เราพอที่จะทราบได้ว่าเราสามารถจัดกลุ่มผู้บริโภคได้ยังไง แต่ว่าถ้าพูดถึงในผลิตภัณฑ์ปลาร้าเราได้รู้แล้วหรือยังว่าคนเหล่านี้ เราสามารถจัดกลุ่มเขาได้ไหม เพราะถ้าจัดกลุ่มได้เราสามารถหาได้ว่าเขาต้องการอะไร benefit อะไรจากตัวผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ วันนี้จะขอ ใช้ ความเข้าใจทางด้านประสาทสัมผัสนะคะ แนะนำว่า เวลาที่เราจะใช้ประสาทสัมผัสในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะมองถึงอะไรบ้าง แบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกเลยก็คือตัว human ก็คือตัวของเราเองนะคะ ส่วนที่ 2 คือตัว product and service และส่วนที่ 3 ก็คือการนำไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ context หรือ atmosphere ต่างๆ เรารู้จักตัวเราแล้วหรือยังนะคะ ในกระบวนการที่เราจะรับรู้อะไร เราจะชอบอะไร เราจะไม่ชอบอะไร จริงๆแล้วมันผ่านอะไรมาบ้างนะคะ อันแรกเลยเนี่ยมันต้องได้ sensory stimuli ก่อน อย่างทุกคนนั่งในห้องนี้รู้สึกอะไรมั้งคะ เย็น ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้ได้ยินเสียงอาจารย์น้ำด้วย อาจารย์น้ำเดินไปเดินมา มองคนโน้นมองคนนี้ ได้กลิ่นอะไรไหมคะ ตอนนี้ อาจจะยังไม่ค่อยได้กลิ่น เพราะเราเข้ามานั่งได้สักพักหนึ่งแล้วจมูกเราชินแล้วนะคะ ถามว่ากลิ่นยังอยู่ไหมกลิ่นยังอยู่ เพียงแต่ว่าสมองเลิกแปลผลแล้ว เพราะว่ามันรู้แล้วว่ามันไม่อันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องมี sensory stimuli ค่ะ sensory stimuli ตัวนี้จะต้องเข้มมากพอจนทำให้เรารู้สึก พอมันเข้มมากพอให้เรารู้สึกแล้ว คราวนี้สมองของเราค่ะ จะเริ่ม cognitive processing ไม่ว่าจะเป็นทำให้ฉันรู้สึกยังไงนะ มันทำให้ฉันนึกถึงอะไร ฉันเข้าใจมันอย่างไรบ้าง จนทำให้เกิดประสบการณ์ หลังจากนั้นจาก cognitive processing ค่ะ มันก็จะเป็น affective response ก็คือตกลงแล้วนะ เราจะเห็น value ของมันเมื่อเราเข้าใจ value ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ เราจะเกิดความชอบ เกิดความประทับใจเกิดขึ้น และจะทำให้เกิด action เกิดขึ้น อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ <laughs> ตรงนี้เป็นลักษณะของงานวิจัยที่เขารวบรวมมาทั้งหมดว่าจริงๆแล้วปัจจัยที่มีผลเกี่ยวกับพฤติกรรมในการบริโภคอาหารเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งถ้าแบ่งแล้วค่ะจะมี 3 ปัจจัยหลักๆ ก็คือสิ่งแวดล้อม ตัวอาหารเอง และลักษณะของคนแต่ละคน โดยลักษณะของคนแต่ละคนเนี่ยยังแบ่งออกเป็นลักษณะทางด้านชีววิทยา ทางด้านกายภาพ แล้วก็ทางด้านจิตวิทยาอีกด้วย 3 อย่างนี้รวมกันค่ะ มันจะหล่อหลอมให้เกิดการรับรู้ความชอบ และการให้เกิดการเลือกความชอบมากกว่าหรือ choice ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ จากภาพนี้ค่ะเราสามารถสรุปได้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ทันรู้ตัวเนาะแต่ทุกครั้งที่เราเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ปัจจัยพวกนี้ มันมีผลกับ choice ต่างๆ ในการเลือกรับประทานอาหารของเราทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าถึงได้ของอาหารนะคะ ตัวรสชาติของอาหาร สภาวะความหิวของเรา เราเดี๋ยวนี้มองกันในเรื่องของสิ่ง สุขภาพมากขึ้นใช่ไหมคะ บางคนอาจจะต้องการสารอาหารบางอย่างมากขึ้น บางคนอาจจะดูในเรื่องของแคลอรี่นะคะ ราคาความสะดวกสบาย culture ที่เป็นอยู่นะคะ ศาสนา media เพื่อนเนี่ยตัวดีเลยใช่ไหมคะ เราอยู่กับใครมาก ๆ เราจะ adopt เขานะคะ อายุแล้วก็ในเรื่องของ health issue ต่างๆ คราวนี้ค่ะมีงานวิจัยจากจริงๆ เป็นนักวิจัยทางด้านของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เนื่องจากว่าจริงๆ อาจารย์พยายามมองหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับปลาร้าไม่ค่อยมีตรงๆเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นักวิจัยท่านนี้ค่ะทำในลักษณะของการเอาเศษเหลือจากปลาร้ามาทำเป็นไส้กรอกปลานะคะ แล้วเขาก็ศึกษาว่าในเรื่องของไส้กรอกปลาเนี่ยเขาแบ่ง consumer ออกได้ 3 พวกก็คือคนที่ ทำอาหารที่บ้านนะคะ คนที่กินข้าวนอกบ้าน แล้วก็ restaurant owner คนที่เป็นเจ้าของกิจการ แต่ละคนจะมี pain point มี behavior และ ในเรื่องของ action แตกต่างกันออกไปนะคะสองกลุ่มใหญ่ที่เสียตังค์เยอะๆ กับในเรื่องของอาหารก็คือ cook at home กับ restaurant owner สองกลุ่มนี้จะยอมจ่ายตังค์นะคะ ส่วนกลุ่มนี้จะจ่ายตังค์น้อยกว่านะคะ ลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่เขาต้องการก็แตกต่างกันออกไป อย่างกลุ่มแรกเนี่ยต้องการเลยแน่นอนก็คือในเรื่องของสุขภาพ ส่วน restaurant owner เนี่ยค่ะจะเน้นในเรื่องของ bulk ก็คือซื้อเยอะ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้จ่ายเยอะนะคะ แล้วก็ต้องดูในเรื่องของความชอบของลูกค้าที่มาด้วย ถัดมาค่ะ เมื่อเราเข้าใจคนแล้ว เราต้องเข้าใจตัวผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังพัฒนาอยู่นะคะ แต่มาพูดกับนักออกแบบพูดผลิตภัณฑ์อย่างเดียว เดี๋ยวอาจารย์น้ำจะโดนอาจารย์ต้อมตีต้องมีservice ด้วยนะคะ เรากำลังสร้างประสบการณ์ ตัวอย่างหนึ่งที่เพิ่งทำมาสำหรับงานเชียงใหม่ Design Week ค่ะ ทางเชียงใหม่เนี่ยเขาสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ ingredient ที่ให้รสเปรี้ยวก็คือตัวซึมะนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะทำความเข้าใจ การที่จะเอาไปใช้ได้แปลว่าเราเขาต้องเข้าใจเขามากพอนะคะ ลักษณะที่เราทำก็คือเราใช้กลุ่ม Train Panel นะคะที่เขามีการฝึกฝนในการวัดค่าทางประสาทสัมผัสเนี่ยทำงานมาจะ 20 ปีแล้วนะคะ ทดสอบตัวผลิตภัณฑ์ในเรื่องของ ingredient ของอาหารไทยที่ให้รสเปรี้ยวทั้งหมด เราดึงมาหมดนะคะ ใบชะมวง ใบมะขาม ส้มแขกทุกอย่างเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็น flavor wheel ของตัว ส่วนประกอบอาหารที่ให้รสเปรี้ยวทั้งหมดนะคะ ตัว flavor ตัวใหญ่ ๆ ตัวนี้ถ้าพูดถึง flavor แปลว่ามันอยู่ในปากแล้วนะคะ ถ้ามันยังไม่อยู่ในปาก เราเรียกว่า odor หรือไม่ก็ aroma นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ taste ส่วน flavor อีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องด้วยก็คือพออยู่ในปากปุ๊บ มันจะมี chemical senses ก็คือลักษณะอย่างเช่นความฝาด ความเฝื่อน อาการปากแห้งหรืออะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้น พอเรามี flavor wheel แบบนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะเริ่มเห็นภาพได้ว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ที่มันเป็น food ingredient ที่ให้รสเปรี้ยวเนี่ยมันมีลักษณะรูปร่างหน้าตายังไงบ้างในลักษณะที่มันเป็น flavor นะคะ หลังจากนั้นเราลองมาจัดกลุ่มค่ะ แล้วเราก็เห็นได้ว่าในส่วนของซึมะเนี่ยเขาจะให้ profile flavor profile เนี่ยใกล้เคียงหรืออยู่ในกลุ่มเดียวกันกับส้มแขก แล้วก็ในเรื่องของมะขาม ถูกต้องไหมคะ พอเราเริ่มเข้าใจ เรารู้ว่าเขาเหมือนใคร เราก็จะสามารถที่จะเริ่มเอาไปใช้ทำในสิ่งต่างๆ ได้ค่ะ อันนี้วิชาการนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เราศึกษาเพิ่มเติมค่ะ เพราะเขาอยากรู้ทั่วเนาะเขาอยากรู้ทั่ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือลองเอาซึมะเนี่ยมา ทดสอบในการปรุงในความร้อนแต่ละแบบเป็นยังไงบ้าง อันนึงที่น่าสนใจค่ะซึมะมีความ berry like อยู่ นะคะ แล้ว berry like ตัวนี้นะคะ ถ้าเอาไป steaming เนี่ยมันจะไม่ต่างจากซึมะจริง ๆ เลยซึมะที่ยังไม่ได้ผ่านการปรุง เพราะฉะนั้นเวลาที่เอาเนื้อสัตว์นะคะใส่ซึมะตัวนี้แล้วไป steam มันจะมีความเป็นเบอร์รี่อยู่ และเป็นเบอร์รี่กลมๆที่ไม่ tangy ด้วยนะคะ มาดูผลิตภัณฑ์ หมักดองกันบ้าง อันนี้เป็นน้ำปลานะคะ เป็นงานวิจัยจากอาจารย์ปิติพรแล้วก็อาจารย์ธงชัยนะคะตัวนี้เขาศึกษาน้ำปลาแต่ละประเภทที่อยู่ ในตลาดทั้งหมดนะคะ สิ่งที่ทำนะคะก็คือลักษณะจะคล้ายกันก็คือจะมีการอุ๊บขอโทษค่ะ <laughs> จะมีการเช็คนะคะโปรไฟล์ของน้ำปลาเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็น character ของ flavor แล้วก็ taste ของน้ำปลาที่พบ ในตลาดนะคะ ซึ่ง สีเทาเข้มๆเนี่ยเป็นน้ำปลาแท้ ส่วนสีเทาอ่อนๆเนี่ยเป็นน้ำปลาผสม เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าลักษณะที่เป็น fishy aroma bitter taste ขอโทษค่ะ fishy flavor fermented อะไรตรงนี้ตัวน้ำปลาแท้จะเยอะกว่านะคะ หลังจากนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น เราก็ลองจัดกลุ่มค่ะ เมื่อจัดกลุ่มคือตรงนี้นะคะเอา Data ตรงนี้มาจัดกลุ่ม เราก็จะเห็นว่าน้ำปลาที่อยู่ในตลาดในเมืองไทยเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด3 4 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มหนึ่งเลยก็คือตัวนี้เป็นน้ำปลาผสม จะมีลักษณะต่างๆเนี่ยค่อนข้างอ่อนนะคะ ส่วนคลัสเตอร์ที่3เนี่ยจะเป็นตัวน้ำปลาแท้ที่จะมีลักษณะหวานมีความคาราเมลนะคะคลัสเตอร์ที่ 2 จะมีferment เยอะ เน้นเรื่องรสเค็ม แล้วก็ในเรื่องของ fishy aroma fishy flavor ส่วนอันสุดท้ายคลัสเตอร์ที่4เนี่ยจะเป็น sweet aromatic เพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพมากขึ้น ตัวนี้ช่วยยังไงคะ ตัวนี้ช่วยได้ในลักษณะที่จริง ๆ แล้วบางครั้งบางบริษัทเนี่ยเอาการศึกษาแบบนี้มาดูพวก market gap แล้วก็มาดูด้วยว่าเขายังไม่ได้อยู่ตรงคลัสเตอร์ไหน ถ้าตรงนี้เป็นการพลอตระหว่างตัวผลิตภัณฑ์กับตัว consumer นะคะ สำหรับส่วนสุดท้ายนะคะ จะเป็นการดูในเรื่องของ atmosphere context หรือ occasion ค่ะ จริงๆ ลักษณะที่น้ำอธิบายตอนนี้เราพยายามมองจากตัวเรา แล้วก็ค่อยแผ่ออกไปเหมือนที่อาจารย์ต้อมพูดว่า beyond the plate นะคะ เราพูดเราเข้าใจ consumer ก่อน เราเข้าใจตัวผลิตภัณฑ์ ถัดมาค่ะ เราต้องเข้าใจในเรื่องของสภาวะที่เขาใช้เขากินนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ตัวนี้เป็น cured meat หรือ jerky นะคะ ลักษณะที่เราทำงานตอนนั้นวัตถุประสงค์คือเราอยากรู้ว่าข้อมูลทางด้านส่วนผสมของอาหารเนี่ยมีผลกับความชอบที่มีต่อ jerky หรือเปล่านะคะ งานที่เราทำเรามีทั้งหมด 5 ตัวอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ เป็นของแต่ละ แบรนด์เนาะของอเมริกานะคะ raw material จะต่างกันออกไป ตัวหนึ่งจะเป็น soy jerky นะคะ flavor ใส่หมดทุกอันเลย MSG ใส่ 2 ตัว preservative ใส่ 3 ตัวนะคะ งานขั้นแรกเราทำยังไง เราเริ่มจากเข้าใจก่อนค่ะ ทุกครั้งที่เราทำงาน sensory เราต้องเข้าใจตัวผลิตภัณฑ์อย่างดีนะคะ เราเข้าใจก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะไปทำการทดสอบเชิงพรรณนาโดย train panel นะคะ เราจะเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์แต่ละตัว texture เป็นยังไงบ้างนะคะ mouth feel เป็นยังไงบ้าง flavor เป็นยังไงบ้าง และ basic taste เป็นยังไงบ้าง พอเราเข้าใจส่วนนี้แล้วค่ะ เราทำ consumer test ที่ 3 ประเทศนะคะ ก็คือที่เมืองไทย ที่เกาหลี แล้วก็ที่อเมริกาค่ะ สิ่งที่เราทำอย่างที่แจ้งไว้เรื่องต้นก็คือเราเปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลัง ก็คือก่อนที่จะรู้ว่ามันทำมาจากอะไร ใส่อะไรลงไปในมันบ้างนะคะ แล้วดูว่าไอ้ข้อมูลพวกนั้นน่ะมันมีผลไหมกับความชอบของคนในประเทศนั้นๆนะคะ สิ่งที่พบก็คือประเทศไทยเนี่ยความชอบจะมากขึ้น เมื่อรู้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นน่ะทำมาจากถั่วเหลือง โอเคไหมคะเกาหลีไม่ต่างเลย รู้ไม่รู้ชอบไม่ต่างกัน อเมริกาค่ะจะชอบมากขึ้น เมื่อรู้ว่าไม่ใส่พวก preservative และไม่ใส่ MSG ทีนี้ทำไมอาจารย์น้ำเอาเรื่องนี้มาเล่า เพราะว่ามันเป็น context ของการใช้ผลิตภัณฑ์ ถ้าพูดถึง jerky ในประเทศไทยผลิตภัณฑ์ใกล้เคียงคืออะไรคะ น่าจะเนื้อแดดเดียวใช่ไหมคะ เนื้อแดดเดียวพวกนี้เรากินเป็นอะไรเอ่ย กินกับอาหารใช่ไหมคะ กินกับข้าวเหนียวเนาะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนแบบอาหารมื้อหนึ่งใช่ไหมคะคราวนี้มาอเมริกาค่ะ อเมริกากิน jerky เป็นอะไรคะ snack ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกถ้าเขากิน snack แล้ว snack ของเขาใส่ preservative หรือใส่อะไรเงี้ยเขาก็คงจะมีความชอบที่ไม่เท่าไหร่ แต่เกาหลีค่ะ เกาหลีไม่ต่างเลย อาจารย์ก็ไปถามเพื่อนว่าเฮ้ยทำไมไม่ต่าง เพื่อนบอกว่าเกาหลีอ่ะกินเนื้อแดดเดียวอ่ะเป็นกับแกล้ม ถ้าคนกินกับแกล้มกินกับเหล้าเขาจะแคร์ไหมคะว่ามันใส่ผงชูรสหรือเปล่าหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทราบว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ เอาไปใช้ใน context ไหนบ้างนะคะ เพิ่มเติมค่ะ เราสามารถที่จะทราบมากขึ้นได้เข้าไปอีกนะคะ เมื่อเรารวมข้อมูล 2 ชิ้นเข้าด้วยกันก็คือข้อมูลชิ้นนี้ก็คือโปรไฟล์ของผลิตภัณฑ์กับความชอบของคนค่ะ เราจะได้ออกมาเป็น preference map นะคะ ตัว preference map ตัวนี้นะคะ มันจะบอกอะไรเราบ้าง มันจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตรงไหนที่คนชอบ เราดูได้ว่าถ้าตัวไหนผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยมี consumer อยู่ใกล้ๆ แปลว่าเขาชอบอันนั้น บวกกับดูได้ว่าเขาชอบเพราะอะไร เขาชอบ jerky lean beef jerky นะ เพราะว่ามันมี chewiness มันมีความ meatiness มี fiber awareness มันมีความเป็นเนื้อสัตว์อยู่โอเคไหมคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นเทคนิคที่เราสามารถทำได้ อย่างเช่น สมมุติถ้าอาจารย์กิติพงศ์ให้ข้อมูลนั้นมาว่าอ่ะเป็นแบคทีเรียตัวไหน ใช้เกลือตัวไหนมากน้อยแค่ไหน เราสามารถดึงข้อมูลนะคะให้มันมาหาความสัมพันธ์กัน แล้วเอามาอธิบายซึ่งกันและกันได้นะคะโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเรามองจากในแง่มุมของนัก sensory แล้วค่ะ ก็อยากจะขอฝากไว้ว่าจริงๆแล้วเวลาที่เรากำลังจะสร้างหรือออกแบบตัวผลิตภัณฑ์ ออกแบบ sensory profile ของผลิตภัณฑ์ หรือออกแบบประสบการณ์นะคะ เราจะมี 4 หัวข้อหลักๆ ที่เราจะต้องสนใจ อันแรกเลยก็คือคุณลักษณะทางด้านประสาทสัมผัสของมัน เราต้องรู้ว่าอะไรที่มันเป็นคุณลักษณะที่สำคัญ แต่อย่าลืมว่าเวลาคนกินเอาเข้าปากแล้วมันเป็น multi sensory experience เพราะฉะนั้นวัดค่าแยกได้ แต่ยังไงซะก็ต้องมีการประเมินโดยรวมด้วยนะคะ ถัดมาค่ะในเรื่องของ emotion emotion เนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายอย่าง มันขึ้นมาจากประสบการณ์ที่เคยผ่านมาสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่ อยู่ตอนนั้นในขณะที่มีการทำทดสอบหรือมีการใช้ผลิตภัณฑ์อยู่นะคะ แล้วก็รวมถึง Memory ด้วย เพราะว่า Memory กับ Emotion เนี่ยมันผูกติดกันอยู่บนสมอง แทบจะ locate อยู่ใกล้กันมากๆนะคะ ถัดมาค่ะในการตัดสินใจ motivation ต่างๆเนี่ยของที่เราขายอยู่มันเป็น emotional หรือ rational นะคะแต่วันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการใช้ System 1 ในการตัดสินใจหรือ System 2 ในการตัดสินใจนะคะ สุดท้ายค่ะ context นะคะ เกี่ยวกับอะไรบ้าง เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เกี่ยวกับโอกาสที่ทำเกี่ยวกับ culture ต่างๆ เราต้องเข้าใจว่าเรากำลังทำงานอยู่กับใครทดสอบอะไรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ค่ะ หลังจากที่มีการ present ผลิตภัณฑ์เสร็จนะคะ เราจะมีการ testing เมนูกัน เราใช้ Sensory Science ค่ะ โดยบริษัทเซนมีนะคะ เขาศึกษาโปรไฟล์ มีการทำ flavor pairing แล้วก็มีการออกแบบประสบการณ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจาก pitching แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมอาหารอร่อยๆกัน ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ